I intend to make a clip about มวยดาบชัยสวัสดิ์ Some audio descriptions will be in Thai, so I apologize to my friends who cannot understand Thai. Please read the content post in English. มีคำถามว่า ถ้าจะเริ่มเรียนวิชาใช้ดาบสองมือ ควรจะเลือกดาบไม้ หรือดาบที่ใช้ฝึกที่มีความยาวเท่าไหร่ หลักเกณฑ์การเลือกดาบฝึกและดาบใช้งานจริงมีอย่างนี้นะครับ ความยาวของดาบขึ้นกับความสูงของผู้ใช้ เวลาเรายืน แล้วก็เอาแขนท่อนบนของแขนแนบลำตัว ปล่อยแขนท่อนล่างลงมาในลักษณะที่เป็นธรรมชาตินะครับ มือของเราถ้าอยู่ตามธรรมชาติอ่ะมือจะอยู่ต่ำกว่าเข็มขัดหรือต่ำกว่าสะดือนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราเอาความยาว สมมติว่าเราถือไม้หรือถือไม้วัดนะครับ เราก็ถือไม้ แล้วก็ปลายของไม้ก็จะประมาณศีรษะนะครับ อันนี้คือความยาวของใบดาบที่เราจะเลือกใช้ ทีนี้ในหลักการของดาบไทยชัยสวัสดิ์ดาบมาตรฐานของวิชาก็คือใบดาบจะยาวเป็นสองส่วน ด้ามดาบจะยาวหนึ่งส่วน เพราะฉะนั้นในเมื่อระยะจากประมาณใต้เข็มขัดจนถึงศีรษะ คือความยาวของใบดาบก็เป็นสองส่วน เพราะฉะนั้นตัวดาบจริงๆก็เป็นสามส่วนนะครับสองส่วนเป็นใบดาบอีกหนึ่งส่วนเป็นด้ามดาบ ลักษณะการจับดาบนะครับ มีส่วนเกี่ยวข้องในการให้คำตอบว่าเราจะฟันดาบ เราจะฟันแบบไหน ในลักษณะดังรูปนะครับ เราถือดาบ ตรงด้ามดาบนะครับ จะอยู่ชิด มันไม่ได้ขนานกับ หรือว่าไม่ได้ตั้งฉากกับมือนะครับ ตัวปลายของด้ามดาบจะชิดมาอยู่ตรงท่อนแขน แล้วตัวของ ปลายของใบดาบ จะกว้างออกไป หมายถึงว่า อย่างในรูปนะครับ มุมของด้ามดาบกับแขนจะเป็นมุม ต่ำกว่า 90 องศา นะครับหรือว่าที่เรียกทั่วไปว่าเป็นมุมแหลม แล้วก็ ตัวของใบดาบ กับมือจะเป็นมุมป้านนะครับลักษณะการถือดาบที่ถูกต้องจะเป็นแบบนี้ครับ การฟันดาบนะครับการฟันดาบที่ถูกต้อง จะ ฟัน ในลักษณะที่ไปทั้งท่อนแขน ไปทั้งท่อนแขน จุดหมุนของการฟันคือหัวไหล่ จุดหมุนของการฟันคือหัวไหล่ นะครับ ไม่ได้พับข้อศอกแล้วก็ฟันนะครับไม่ได้พับข้อศอกแล้วก็ฟัน จะเป็นการฟัน ทั้งท่อนแขน โดยมีจุดหมุนที่หัวไหล่ อันนี้ ก็จะได้แรงในการฟัน ช่วงหนึ่งนะครับ แขนเหวี่ยงลงไป จะมีการบิดตะโพกส่ง เพื่อให้ใช้แรงจากลำตัวหรือแรงจากตะโพกเป็นการฟัน แรงอีกส่วนหนึ่งในการฟันจะมาจาก เมื่อใกล้ๆจะกระทบ นะครับจะกระทบกับเป้าหมายจะสะบัดข้ออีกนิดนึงเพราะฉะนั้นแรงจากการฟันจะเกิดจาก ทั้งแรงที่ส่งโดยลำตัวผ่านมาที่ท่อนแขน แล้วก็เกิดจากการสะบัดข้อมือ นะครับแรงสองแรงนี้จะผนวกกัน พอเราเหวี่ยงแขนลงโดยที่ใช้ จุดหมุนที่หัวไหล่ นะครับจุดหมุนที่หัวไหล่ ตรงมือที่ถือดาบนะครับตรงมือถือดาบจะเคลื่อนที่ เป็นวงกลม จะเคลื่อนที่เป็นส่วนโค้งของวงกลม โดยมีรัศมีเท่ากับ แขน นะครับเท่ากับความยาวของแขน ทีนี้อย่างที่อธิบายเรื่องการจับดาบนะครับ มุมระหว่างปลายดาบ กับแขนเป็นมุมป้านหมายถึงว่าเวลาเราเหวี่ยงไปปลายดาบจะไปห่างจากตัว เพราะฉะนั้นพอเหวี่ยงท่อนแขนลง โดยที่มีหัวไหล่เป็นจุดหมุนนะครับ ตัวใบดาบตรงส่วนปลายก็จะเหวี่ยงเป็นวงกลมใหญ่ นะครับวงกลมใหญ่ เพราะฉะนั้น เมื่อเราเหวี่ยงแบบนี้ เราก็จะได้ระยะในการฟันไกลนะครับไกลไปจากมือนะครับไกลไปจากความยาวของท่อนแขน ทิศทางของการฟันดาบนะครับทิศทางของการฟันดาบ มี ไปได้รอบทิศนะครับไปได้รอบทิศ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูเหมือนกับเราเทียบกับหน้าปัดของนาฬิกา การฟันจะมีทั้งฟันตรงเลข12การฟันตรงเลข12คือฟันจากบนลงล่าง นะครับฟันจากบนลงล่าง แล้วการฟันจาก เลข1เลข2เป็นการจากฟันเฉียงนะครับการฟันจากการฟันเฉียง จากบนลงล่าง แล้วในลักษณะที่ มือที่ถือดาบนะครับอยู่หงายมือ พอฟันมาถึงเลข3นะครับดาบจะ ตัด หรือว่าฟันอยู่ใน แนวขนานกับพื้น ลักษณะของมือก็ยังเป็นมือหงาย ฟันมาใน เลข4กับเลข5นะครับเป็นการฟันจากล่างขึ้นบน ในลักษณะมือหงายเช่นกัน การฟันที่เลข6นะครับเลข6คือการฟันจากล่างขึ้นบน การฟันจากล่างขึ้นบนจะเป็นได้ทั้งลักษณะที่ จับดาบหงายมือหรือจับดาบคว่ำมือเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง นะครับแต่พอฟันมาถึง เลขนาฬิกาเลข7เลข8จะเป็นการฟันจากล่างขึ้นบนในลักษณะคว่ำมือ นะครับเลข9ก็เป็นการฟันในลักษณะคว่ำมือในแนวขนาน เลข10การฟันในตำแหน่งเลข นาฬิกาเลข10กับเลข11นะเป็นการฟันจากบนลงล่าง ในลักษณะ คว่ำมือเช่นเดียวกัน พอมาถึงเลข12นะครับก็จะถือว่าเป็นหงายก็ได้คว่ำก็ได้